อาซีบาฟลา วะกะวะละวะเฮตาฮาบีบีรานะอันวา
ที่โรงแรมอะไรนะคะ Royal Ascott สี่ดาว
นั่งเครื่องมากี่ชั่วโมง
นั่งเครื่องหกชั่วโมงครึ่ง
เออ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันร้านอาหารไทยที่อโยธยา
เออโอ้โหสำรวจมาเรียบร้อย มากับใครเนี่ย
วันที่หนึ่ง
นะ
แต่ว่าไม่รู้จะไปไหนเที่ยวต่อ
ที่จริงวันนี้มันต้องนั่งเรือเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้แทน
เห็นพี่นกเหนื่อยแล้วไง
เออหมดแรง ถึงแล้วดูไบนั่งเครื่องมาเจ็ดชั่วโมงออกมาตั้งแต่เช้าเจ็ดโมง เหนื่อย เดี๋ยวจะไปกินข้าวพี่ชัยดาบอกจะไปกินร้านไหน
อโยธยา
มีลูกทัวร์โรงแรมสวยใช้ได้ ออกแนว มันไม่ใช่อาหรับอะออกแนว ยุโรป อยู่ในดูไบเป็นโรงแรมยุโรป ทัวร์ สายบอล สปิน
ตอนนี้อยู่ที่ล็อบบี้โรงแรม Royal Ascot
ดูแห้งแล้งมากเลยนะเครื่องบินผ่านโอ้โหอย่างทะเลทราย ปล่อยกระจรสัตว์ไปลองห้านาทีตายแน่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ่ายเรือพรุ่งนี้ไปลงเรือขี่อูฐ ครับดูไบตอนนี้มาอยู่ที่หน้าโรงแรมโรงแรมเอสคอร์ที่พักอยู่ใจกลางเมืองสี่ดาวสี่ดาว โรงแรมสวยดี ออกแนวยุโรปเล็กน้อย คนดูไบนี่รู้สึกจะเหมือนแขกดำซะส่วนใหญ่ผมว่าไม่ใช่คนดูไบไม่ได้เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย คนดูไบจริงๆมันต้องออกเป็นคล้ายๆเป็นแขกขาวจริงๆแขกก็จะมีสามแบบนะ
อยู่ข้างหลังนี่นก
อินเดียใช่ไหม
เนี่ย
แขกอินเดียก็อย่างเงี้ยดำๆแล้วก็มีแขกอาหรับ
ก็มีคนอินเดียกับปากีสถาน
อ่าแล้วก็มีแขกอาหรับก็คงเป็นคนดูไบแล้วก็มีแขกเปอร์เซียก็พวกอิหร่านนี่น่าจะออกแนวอารยันจมูกโด่งผิวขาว แต่แขกดูไบจริงๆนี่ยังหาไม่เจอผมว่าเดินๆนี่ไม่ใช่นะ
ถ่ายรายการนี้ขออนุญาตยัง
ถ้าเดินถ้ากำลังถ่ายถ่ายโดนจับไปนี่ก็ช่วยไม่ได้นะนี่ผมแพนหน่อยดูดูไบหน่อยโอ้โหไม่ได้คิดไม่เคยคิดว่าจะได้มาดูไบนะเนี่ย บ้านเมืองมันคนไม่ค่อยเยอะ
แต่ย่านนี้ไม่ค่อยมีตึกสูงนะ
เฮ้ยมันมีแต่มันต้องอยู่
ไม่ได้อยู่ย่านนี้ไง
มันชานเมืองอยู่ It's okay, okay. No problem, no problem. อ่ะแล้วก็จะไปกินข้าวแล้วยังเนี่ย
ข้าวแล้วกินข้าวแล้ว หกโมงสิบนาที ได้เวลา เอามาพูดดิ
เหนื่อยหมดแรงพูดไม่ออก เดี๋ยวแพนไปดูก่อน
แพนไปดูตรงนู้นมีอะไร
ไกลมากโดนโยก
ทรมานทรกรรมนั่งเครื่องมาเจ็ดชั่วโมงกว่าจะถึงดูไบ โอ้โห
เหน็ดเหนื่อยแล้วก็หิวข้าวมาก
เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ข้างหลังลูกทัวร์เริ่มเดินออกมาแล้วครับ
มากันแล้ว
เสร็จแล้วก็พาเข้ามาเที่ยวใน shopping mall ซึ่งอยู่ติดกับตึกเบิร์จอัลอาหรับซึ่งเป็นตึกที่ ดังมากแล้วก็สวยเป็นรูปเรือใบเมื่อกี้ถ่ายรูปมาแล้วไม่รู้ติดหรือเปล่าแต่ข้างในนี่เป็นที่ช้อปปิ้ง เดินตามช้าๆก็เลย เดินซื้อของกันอยู่ หลังจากกินข้าวเสร็จเรียบร้อย สไตล์จะออกแนวแนวอาหรับโบราณนะอยู่ข้างบน แต่ทำเลียนแบบนะ เป็น shopping mall อ่ามาดูช้าๆขึ้นชื่อของดูไบพรม มาแล้วต้องซื้อพรมกลับไปสักผืนหนึ่ง
พี่นกซื้อเลยครับผืนเนี้ย
ต้องดูว่าราคาเท่าไหร่
ประมาณ เก้าแสนห้า
ที่นี่เขาเขาหน่วยหน่วยเงินเป็นเดอร์แฮมหนึ่งเดอร์แฮมนี่สิบบาท เดี๋ยวต้องดูว่าผืนนี้ราคากี่เดอร์แฮม กัญชากัญชาดูไบ
อธิบายหน่อยครับ
อะไรก็ไม่รู้แหละทุกอย่าง
ไม่เขาเรียกมะละกูไงที่เอาสายใส่แล้วสูบเหมือนบุหรี่อ่ะ
ไม่ใช่ มันเป็นมันเป็นตะเกียง
ใช่นี่ไงสายมะละกู นี่สาย Smoking เออ นี่เขาจะเอาที่หยอดลงไปแล้วก็ดูด สวยสวย
อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย
ไปซื้อชุดอาหรับใส่
พี่นกจะซื้อชุดอะไรใส่ ดูดีนะ
ซื้อแจก
ซื้อแจก
ไม่เห็นหน้า
เกิดการวิเคราะห์และต่อรองเลย
ซื้ออะไรครับซื้ออะไรครับสาวๆซื้ออะไรครับมองกล้องหน่อย ซื้ออะไรครับ กล้องหน่อยไป ได้เป็นผมไหมซื้อผมได้ ผืนหนึ่งห้าร้อยเด้อ
สิบสามก็ร้อยสามสิบนะ
ซื้ออะไร เมื่อกี้เพิ่งกินข้าวมานี่ กินต่ออีกแล้วเนี่ยเมื่อกี้ซัดข้าวอาหารไทย นิดาบอกอิ่มมันจะมีกินของหวานต่อ
สองจาน
อะไรหน่อยนี่อะไร อะไรอ่ะ
How much in dollar, sir?
เงินเงินเดอร์แฮมไม่มีเอาเป็นดอลลาร์แทน
Dollar only, madam.
เอ่อสี่เหรียญจริงๆมันมันต้องเป็นยี่สิบ
You have also change, madam.
สี่เหลี่ยมร้อยยี่สิบนะ มันซื้อเท่าไหร่
ธรรมดามันเท่าไหร่นะสิบสอง
สิบสองอะไร
สิบสองเดอร์แฮม
เฮ้ยหน่อยกินอะไร
twenty เดอร์แฮม
Not twenty, madam. Twelve dirhams only.
What did
Sir, here also, video. Here, video.
What do you call this one?
What do you call this one?
Hold, hold. Video.
Video.
ปีจู
Yeah, video, video.
อ๋อปีจูปีจู
Video. Picture.
Yeah. บีจูบีจู
มาชิม
อ่ะเอาเธอเพิ่ม
ไม่ต้อง
เขาเดินไปไหนกันเนี่ย ไม่เขาเดินไปไหนกัน
เดินไป
แบ่งกันแบ่งกัน ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ที่ซุกซุกหรือว่าตลาด
กี่โมงแล้ว
นี่ประมาณ สามทุ่มแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้านี่กำแพง กำแพงอาหรับทำเลียนแบบ อะไรต้องบอกมือนี่ ซุกอัลอาหรับอยู่ใกล้ๆกับเบิร์ช อัลอาหรับ ที่อาบูดาบีนั่ง รถจาก เมืองดูไบมาอาบูดาบีนี่ห่างกันประมาณเกือบสองร้อยโลเหมือนกรุงเทพพัทยานี่เพิ่งถึงมาถึงปุ๊บนี่พาลงมา ร้านพรมเลยครับ อันนี้แต่ไม่ใช่ทอไม่ใช่ทอเครื่องนะเอ้ยไม่ใช่ทอมือทอเครื่อง
ทออะไร เออหันอย่างเงี้ยน่าจะ
เออเนี่ยสภาพ
นั่นน่ะ
มีนั่นมันคนแบบแบบเลย
คนแบมแบม
ม้าอยู่ในร้าน
ผ้าอยู่ในร้านนี่คนนี้จะเข้าซื้อจะเอากลับยังไงวะผืนมันเริ่มเลยนะ
เออม้วนเลย
ม้วนยังไงผืนขนาดนี้
อ่า
เขาบอกต่อได้เหมือนเมืองจีน
กี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบร้อยขายสามสิบ
อ่า
ต่อแล้วไม่ซื้อแขกจะป่วยนี่เขาบอกไม่ใช่แขก นี่แขกปากีขายนี่มันถ่ายอย่างนี้เรียงเป็นแถวนั่งรอไม่มีผู้หญิงขายเป็นผู้ชาย จะใช้ดาวมาถ่ายนี่เดี๋ยวดู
อ่ะไป ไป
ถ่ายดูแขก
จอนไปเลยไปยืนกับพี่นก
นี่เห็นคนขายป่ะเนี่ยถ้าคุณถ่ายเนี่ยคุณถุนสูงไปด้านนี้คุณมาด้านนี้ดิ
ฉันซูมไม่เป็นฉันทำได้แค่เนี้ย
ให้คุณเดินตามผมมาดิเนี่ยแล้วคุณมองคุณถ่ายไปข้างนี้ ทำเป็นถ่ายผมอ่ะแล้วเห็นแขกข้างหลังว่ะ
เออนี่สวย
คนขายผู้ชายล้วนนั่งกันตลอด
เอ้ยจอนถ้าถ่ายพี่นกตรงเนี้ยสวยว่ะเพราะว่ามันเป็นพรมยาว
นี่ข้างหลังคนขายเพียบนิ่มๆ
เขาต้องนึกว่าเรามาจากช่องเจ็ดแน่เลยอะ โอ้โห พอแล้วนะ
ต่อ เอาไฟมา เราเองแล้วเราเอาไฟมา มาตอนนี้ก็เรียก Breakwater ข้างหลังเป็นเมืองหลวงใจกลางเมืองหลวงที่แบบตึกสูงหลังฟ้าเยอะแยะสวยงามมาก ทัวร์
แล้วกำลังทำอะไรกันอยู่
ถ่ายเดียวถ่ายคู่ นี่แอคท่าเห็นป่ะ มุมนี้สวยที่เป็นทะเลสี
อ๋อ
turquoise สวยมาก
อ่า แล้วเราจะไปกินข้าวที่ไหน
เดี๋ยวไปกินก็บอกโรงแรมที่สวยเดี๋ยวไปถ่ายอีกทีหนึ่งชื่อโรงแรม อะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้เรียกยาก เออลูกทีมลูกทีมทัวร์เนี่ย เห็นไหม
เน่เน่เน่
สีน้ำทะเลสวยโอ้โหสีแบบเขียวมรกต turquoise ที่ยืนนิ่ง
สวยนะ มันจะมีเยอะแชร์ว่ะ
อ่าพี่นก เรือมาพอดีเลยแบ็คกราวด์
อ่าเร็วๆ background ดี
background ดีสวยสดสีสวย
นี้
มองกล้องนู้นอย่ามองวิดีโอ
หน่อยยืนตรงที่นกมาถ่ายให้สวย
อะไรนะ
นั่งก็ได้
อ่าตอนนี้นะ
ไม่ค่ะตลกดีอ่ะ หนึ่งสองสาม กางเกงจะหลุด คนค่ะอีตามค่ะ
นั่งอาบแดด นี่อยู่ที่ไหนเนี่ยคือที่เมืองนี่ชื่ออะไร
ชื่อเบรก
อาบูดาบี
อาบูอะไรอาบูดาบี
อาบูดาบี
อาบูดาบี
นะถ่ายวิว
แช่แช่แช่
แช่แช่แช่
เมื่อกี้ไปซื้อพรมมากี่ผืนเมื่อกี้
อ่าพี่นกพี่นกยืน
กี้ซื้อพรมมากี่ผืน
สิบพื้น
สิริรวมสี่คนอายุเท่าไหร่คะ
หนึ่งสอง
หลายร้อย
สองร้อยกว่า สี่คนสองร้อยกว่า
เอามาแล้วกันดาแล้วกันดาให้แล้วกันดา ได้ไม่ต้องถ่ายหลายคน
ชอนตอนนี้อยู่ที่โรงแรม อัลอามิเลตโฮเทลมากินข้าวเที่ยง โอ้โรงแรมนี้เลิศหรูอลังการอยู่ที่อาบูดาบี
อืมเดินไปเรื่อย
สวยกว่าเบิร์ชมันจะมีมีเบิร์ชอัลอาหรับกับเบิร์ชอัลดูไบอันนี้ เบิร์ชอัลอามิเลต
ตรงนู้นสวย
ตรงนี้สวยแอบตามมา
ๆอ่ะไปไป
ไม่ถ่ายถ่ายโดมถ่ายโดม
แหมมิ
ตรงไหนโดมอ่ะ
อ่ะก็เฮียก็พูดไปเรื่อยๆสิ
ในนี้รอบวง
ไหนรอบ
สองเมตรห้าสิบไอ้สองกิโลครึ่ง
อะไร
สองเมตรห้าสิบนิด
สองสองกิโลครึ่งนี่ไงดูสวยแค่ไหน
นี่
อ่ะเอามาอธิบาย
ทรงอาหรับก็จะเป็นออกลายเล
อ่ะเอามาอธิบายอ่ะ
อธิบายเลย
ขาทรงเลขาคณิตนี่มาดูใกล้ๆโดมสูงเท่าไหร่นะสองสองร้อยห้าสิบเมตรเหรอ
ไม่ใช่ว่ารอบวงนี่สองกิโลครึ่งความใหญ่ของโรงแรม
โดม เอ้ยมาทางนี้ดิ
อ่ะ เธอก็ไปยืนใกล้แม่เธอสิจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
เอาถ่ายเลย
อธิพูด
ใหญ่มากโรงแรมนี้
เออพูดไปเรื่อย
เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกัน
ขับไปรอบๆกว้างสองกิโลสองกิโลครึ่ง
กิโลครึ่งหรือว่าสองขีดครึ่ง
สองกิโลครึ่ง
ไม่ได้มาทำอะไรมากินข้าวเที่ยง
มากินข้าวเที่ยงที่นี่
อาจารย์ถ่ายรูปหน่อยเลย
ๆอ่ะ
ถ่ายหลายอย่าง
อ่ะ อันนี้สามีดิฉันเองนะคะ อ่า
ถ่ายตรงนี้
เชิญอีจีถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเลย
อ่ะอ่ะมาข้างนี้ก่อนค่ะไม่เป็นไร
ไม่มีอ่ะถ่าย
กำลังถ่ายวิดีโออยู่
โอ้ด้วยถ่ายรูปด้วย
เนื้อนับเลย
หนึ่งสอง
โอเค
ถ่ายนิดามา
ถ่ายกันลูกมาถ่ายสามสาวไปไหน
เออไม่หมด
ไม่หมดใช่ไหม
ตัวคนนิดเดียวนะ
เจ๊หลาไม่ต้องเอา ถ่ายอย่างนี้เลย ได้ป่ะ เจ๊หลาถ่ายนี้ไปเลย
โอ้ยใกล้เลย
ทำของเขาหล่น
เดี๋ยวดีเลยตาลายแฟดเข้าตา
เอายัง
ตอนนี้เรารบกวนสมาธิคนดีดมากเลยเนี่ย
อ่ะเร็ว
นี่เขาเรียกอะไรนะจะเข้ฝรั่ง
ๆเออ
นี่มันอะไรฮาร์ปเรียกฮาร์ป
half half call half right ใช่
มือสุดยอดนี่เพลงอะไรครับเนี่ย
ไปยุ่งกับเขาเสียสมาธิหมด
พี่นกก็แหละทำว่า
เพลง
<laughs>
ดีแล้วป่ะ ป้าเอามาให้กันกัน มาเลยเราได้บางสาวบางสาว
ไปใกล้ๆมีความสุขมาก
อาจารย์อาจารย์สั่งโอ้โห ท่าสวยตั้งแต่ถ่ายมาทีไร <laughs> เดือดร้อนคนแต่งรูปทุกที
<laughs> ตอนนี้
บรรยากาศดีนี่มาแถวนี้มันก็ได้นี่ครับห้องรับแขกนี่อยู่ภายในโรงแรมเดี๋ยวจะพาไปกินบุฟเฟ่ต์คือก็บอกโรงแรมที่หรูอลังการจริงๆพวกแถว คือดูไบ อาหรับเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรทำได้อย่างเดียวก็คือเนี่ย เน้น เลิศหรูอลังการลงทุนเยอะๆโรงแรมสวยๆดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยคุณซูมดูห้องล็อบบี้โรงแรมก็ใหญ่โต ก็หรูกว่าเวเนเชียนนะคิดว่า
จอนมายืนเยอะๆเดี๋ยวก็ไม่มีรูปในวิดีโอหรอก
ไปเราจะเราจะไปเข้าห้องน้ำก่อน
เออเฮ้ยคุณเออขึ้นละ พี่นกไปไปไหนแล้ว อ่ะ
มาถ่ายแล้วเหรอ
เออ
อ๋อนี่ก็จะไปกินข้าว
ไปตามไปกินข้าว
มาที่นี่เพื่อมากินข้าวแต่ไม่ได้พักที่นี่นะ
อ่า
โรงแรมสวยนี่เดี๋ยวดูมุมโอ้โหมุมนี้มุมโปรดเมื่อกี้ใครมาทุกคนต้องมาถ่ายที่นี่
คือนะ อ่ะตามไปแล้วเขาไปกินข้าวแล้ว
ที่มีมุม นี่ถึงเวลากินข้าวแล้วครับกินเสร็จแล้วจะเดินออกไปถ่ายรูปข้างหน้าก็บอกสวยมาก
ตอนเย็นก็เหมือนกันนะคะ
นี่นะครับ ไกด์
ไกด์ชื่ออะไรคะไกด์
กะละแม ไกด์ชื่อกะละแม
ประมาณแสนกว่าบาทอะค่ะ
ไกด์ชื่ออะไร
กะละมังค่ะ
<laughs>
น้อง
ค่ะ มันมี
น้องกะละแม
นี่ได้นะ ถึงไหนคะ ออนไลน์ ได้ค่ะได้ แต่มันเป็นกางเกงอย่างเงี้ย ได้ค่ะได้ ได้ค่ะ ให้ดูอะไร
คุยกันเรื่องอะไรเนี่ย
กางเกง
น้องเก่ง
ได้ค่ะ ถ้าถ้าอย่างนั้นนะได้ แต่ถ้าสมมติแบบว่าเป็นสั้นเลยอย่างเงี้ย
กินข้าวครับ แล้วเดี๋ยวบ่ายไปดูต่อ
หยอกแม่ นี่ไงนี่ไงแต่ เอานี่มากนี่มาก ข้าวเหนียว
เป็นไงอาหารอร่อยไหมครับ
อร่อย อร่อยมากกินไม่หมดแล้ว ไม่เดี๋ยวให้นะไม่ผมนึงแล้ว
ลุกไม่ไหว
อิ่มมาก ไม่ยอมตรวจ
ค่อยๆขึ้น
ห้าสิบกว่า จนอาการฟุบไปนะไปเช็คตาบอดไปข้างขึ้นตา เออทีทีนี้คือไม่รู้ไง
ถ้าทางมันอะไรอร่อยเหลือเกิน
ไม่ยอมตรวจว่าตัวเองไม่เป็นอะไร
โอเคอ่ะ
นี่นี่มันเดินแปดรอบแล้วนะ <laughs> จอย อร่อยจัดปกติไม่กินเยอะขนาดนี้นะ
กินนกไปกี่ตัว
นกมันกินไปสองตัวครึ่งแต่ว่าไอ้จานนี่ตักไปสี่ห้าเที่ยวมีขนมกินแล้วกินอีก
แล้วชลากรกินอะไรไปบ้าง
โอ้โหนี่จุก ไม่มันจริงๆมันอาหารมันก็มันสีสันมันน่ากินไงพอตักแล้วก็เดินไปตักกินเรื่อย กินเป็ดกินไก่กินห่าน กินแกะ กินกินจนจุกนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยกินจนไม่รู้อะไรเป็นอะไร